ครับ ผมชื่อนายสำรวยสามงามน้อยครับเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่นี้ คือ หมู่บ้านได้มีการรณรงค์ปลูกผักสวนครัวกินเอง แล้ว คือทำแบบปลอดสารเนื่องจากที่เรา ผมไปไปงานแต่ละงานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เสียชีวิตจะเป็นโรคมะเร็ง ก็เลยเอาคณะกรรมการมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ลดไอ้เรื่องโรคมะเร็งหรือว่าสารพิษตกค้างในในตามร่างกาย ก็เลย ได้คำตกลงกันว่าเราจะปลูกผัก เพื่อไม่ไม่ใช้สารเคมีให้แต่ละครัวเรือนกินกันเองแล้วก็ชุมชนก็แลกเปลี่ยนกันกินครับก็เลยก็ได้ พัฒนาชุมชนอำเภอโพธิ์ประทับช้างของเราเนี่ยได้มีการสนับสนุนโครงการนี้ก็เลยก็ได้มีการปลูกผักและปลูกผักคือไม่ได้เน้นถึงขนาดว่าขายแต่ว่าเราเน้นเพื่อกินเองในครัวเรือนเพื่อเพื่อลดต้นทุนด้วยแล้วก็ปลอดสารด้วยครับ
ครับผมนายมนตรีจันทมณีผู้นำอช เป็นตัวแทนในการสนับสนุนในการปลูกผัก กับชาวบ้านแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยครับเพื่อแล้วก็ถนนเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีผักรับประทานเองครับ เพื่อ ลดต้นทุนปลอดภัยจากสารพิษ จากยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีรายได้ในการขายแบ่งปันได้บุญได้คือ มหาศาลครับเยี่ยม
ฉันชื่อ ยายแตงอ่อนสะปทุมปลูกผักไว้กินสะผัก ปลอดสารพิษ ที่บ้านปลูกผักมะเขือปลูกแตงแล้วก็ปลูกผักทองปลูกตะไคร้ปลูกหอมมีทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวจ้า
สวัสดีครับผมสมควรคุณเขียว ตอนนี้เอ่อทำอาชีพ เอ่อทำนาทำการเกษตรแล้วก็ปลูกผักสวนครัวแล้วก็เอ่อผลไม้ยืนต้นหลายอย่าง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
ฉันชื่อลำดวน จำปารุ่ง มีอาชีพเกษตรกรรม ปลูกผักสวนครัวไว้กิน
ครับการปลูกผักสวนครัว ไว้กินเองที่เราไม่ได้ใช้สารเคมี คือทุกคนกินแล้วมันจะปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีตกค้างในในร่างกายนะครับ คือทุกคนก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคระบาดเยอะนะครับโรคระบาดเยอะก็เลยมีการรณรงค์ในหมู่บ้านให้ทุกครัวเรือนปลูกผักกินเอง หมู่บ้านผมจะจะปลูกเป็นช่วงๆนะครับเป็นช่วงๆคือไม่ได้เน้นปลูกเยอะแต่ว่า ทุกครัวเรือนจะต้องมีผักกินตลอดปีนะครับ เพื่อ ให้ทุกคนมีมีผักกินคือจะลดรายจ่ายในครัวเรือน เพิ่มรายได้บางคนก็ปลูกกินเองแบ่งปันกันและบางคนก็อาจจะขายนะเพื่อเพิ่มรายได้ ครับไอ แล้วส่วนใหญ่ เดี๋ยวนี้นะครับโรคมันเยอะนะครับโรคเยอะคันนี้ผมก็เลยมีการรณรงค์เพื่อให้ชาวบ้านได้ปลอดภัยกับโรคพวกนี้ด้วยครับ
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน